เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอต ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิเคราะห์ตัวอย่างหรือว่า Launch Trailer ของ Season Legacy นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ใครที่ได้มาดูไลฟ์สดในเพจเนี่ย ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับผม เมื่อคืนคนดูเกือบ100คนนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ทีละส่วนกันนะครับว่าในคลิป Launch Trailer อันนี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปชมกันเลย Let's go โอเคครับ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ นั่นก็คือ Legend คนใหม่ที่มีชื่อว่า Valkyrie นั่นเองนะครับ โดยที่เปิดคลิปมาเนี่ยจะเห็นว่าเธอนะครับผมกำลังบินอยู่พร้อมกับใส่หมวกของ Viper นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าการที่ Valkyrie ใส่หมวกของ Viper เนี่ยเป็นอะไรที่เท่ไม่เบาเลยนะฮะ ซึ่งการที่เราได้เห็น Valkyrie ใส่หมวกของ Viper อันนี้นะครับ ก็ทำให้ผมคิดว่าไม่แน่นะครับ ในเกม Valkyrie ในตอนที่เธอบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย เธออาจจะใส่หมวกของ Viper เหมือนกับในคลิป Launch Trailer อันนี้ก็เป็นได้ครับ และจากในคลิปนะครับ เราเห็นได้ว่า Valkyrie ของเรานะครับ บินได้อย่างอิสระแล้วก็พริ้วมากๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าภายในเกมเธอสามารถบินได้พริ้วไหวแบบนี้จริงๆนะฮะ คือมันจะเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับ เพราะในปัจจุบันเกม Apex Legends นะครับ ยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่สามารถบินแล้วก็บังคับได้อิสระเท่ากับ Valkyrie เหมือนกับในคลิป Launch Trailer อันนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเธอสามารถบินได้อย่างอิสระแล้วก็พลิ้วไหวเหมือนกับในคลิปอันนี้นะฮะ ก็ต้องว่าเธอเนี่ยจะกลายเป็นตัวละคร meta ในซีซั่นหน้าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็คิดว่าสกิลที่สามารถทำให้เธอบินได้พลิ้วไหวขนาดนี้นะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นสกิล Ultimate ของเธออย่างแน่นอนครับ และนอกจากนั้นภายในคลิปวิดีโอเรายังได้เห็นเธอได้ใช้สกิลที่สามารถปล่อยจรวดออกมาจาก jetpack ได้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งจากที่ผมสังเกตนะฮะ จะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยสามารถปล่อยสกิลจรวดอันนี้ขณะที่เธอลอยอยู่กลางอากาศได้ด้วยนะครับ และจรวดเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาจากปีกทั้งสองข้างของเธอนะครับ ข้างละ 6 นัดนะสองข้างก็เป็น 12 นัดนั่นเองครับ ในส่วนของ damage หรือว่าความรุนแรงเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันในเกมอีกทีนึงนะฮะ ส่วนสกิลนี้นะครับ จากความคิดของผมแล้วนะครับ น่าจะเป็นสกิล Tactical ของเธอนั่นเองครับ และที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชุดหรือว่า costume ของตัวละคร Valkyrie นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเนี่ยจะเห็นได้ว่าชุดของเธอนะครับ มันโคตรจะเท่เลยนะครับ ถ้าลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ที่เป็น skin default หรือว่าเป็นชุดปกตินะครับ คือผมบอกได้เลยนะครับว่าชุดของ Valkyrie เนี่ยมันเท่ที่สุดแล้วนะครับ มันคือตัวอื่นเนี่ยแทบจะสู้ความเท่ของชุด Valkyrie ไม่ได้เลยนะฮะ นี่ก็เหมือนเป็นความโกงอีกอย่างหนึ่งของตัวละครตัวนี้นะครับ ที่เวลาคุณซื้อตัวละครตัวนี้มาเนี่ยเหมือนคุณได้ skin ที่ดีมากๆ แถมติดตัวละครตัวนี้มาด้วยนั่นเองฮะ และนอกจาก skin default ของเธอจะเท่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องหน้าตาและภาพลักษณ์ของตัวละคร Valkyrie นะครับ ก็ยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่ารักสดใส ในแบบสาวญี่ปุ่นลูกครึ่งอเมริกันนั่นเองฮะ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวละคร waifu ตัวใหม่ของใครหลายๆ คนอย่างแน่นอนฮะ ซึ่งจากที่คุณฟังผมพูดไปเนี่ย คุณก็อาจจะคิดว่าผมเนี่ยอวยตัวละครตัวนี้จังเลยวะ ซึ่งความจริงแล้วก็ใช่นะสิครับ ผมอวยตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะผมเนี่ยชอบตัวละครตัวนี้มากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น backstory ของเธอนะครับผม รวมถึง skin default ที่ต้องบอกว่าเท่กว่าชาวบ้านชาวช่อง และรวมถึง skill ที่น่าสนใจมากขนาดนี้นะครับ และรวมถึงความน่ารักของตัวละครตัวนี้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดไปนี้ มันมีเหตุผลไหนบ้างที่เราไม่ควรจะซื้อมันมา ใช่ไหมล่ะฮะ นอกจากว่าเราเนี่ยจะมีเหรียญโทเค็นในเกมไม่พอนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วความชอบไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ และคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเคฮะ ก็จบไปกับเรื่องของตัวละคร Valkyrie นะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Arena นั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอ Launch Trailer Legacy อันนี้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าจุดประสงค์หลักของคลิปวิดีโอนี้นะครับ นั่นก็คือเหมือนจะเป็นการโปรโมทเกมโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Arena นั่นเองฮะ ซึ่งในคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เขาเนี่ยจะโชว์ด่าน Arena ให้เราเห็นถึง 3 ด่านกันเลยทีเดียวนะครับ เรามากันที่ด่านแรกฮะ ซึ่งเราเนี่ยก็เห็นด่านแรกได้จากฉากเปิดคลิปนะครับที่เปิดตัว Valkyrie มานะครับ ก็เห็นได้ว่าด่านนี้นะครับผมลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยจะเป็นเหมือนอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ และสภาพอากาศเนี่ยก็มีหิมะตกอีกด้วยนะฮะ ซึ่งความน่าสนใจของด่าน Arena ด่านนี้นะครับก็คือไอสภาพอากาศที่มีหิมะตกนี่แหละครับ คือถ้าเกิดว่าในเกมนะครับมันมีหิมะตกแบบนี้จริงๆนะครับรับรองว่า frame rate ของใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะ drop พอสมควรนะครับแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาคงจะไม่ให้หิมะมันตกหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นการแบบ คือมันทำให้ frame rate ผู้เล่น drop อะนะครับผมไม่ควรที่จะเพิ่มไอหิมะอะไรแบบนี้เข้ามานะครับแค่มีหิมะอยู่บนพื้นอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูดีแล้วนะฮะโอเคครับ คราวนี้เรามาดูด่าน Arena ด่านที่ 2 ที่เขาโชว์ภายในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้จากฉากที่ออกเทนเนี่ยถูกไล่ล่านะฮะ ซึ่งด่าน Arena ด่านนี้นะครับเป็นการเอาส่วนหนึ่งของ map Kings Canyon มานะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Artillery นั่นเอง ซึ่งสำหรับโหมด Arena ในด่าน Artillery อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นด่านที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างไปจาก Artillery อันเดิมมากเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่ด่าน Arena ด่านที่ 3 ที่เราได้เห็นภายในคลิปกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของด่าน Arena ด่านที่ 3 อันนี้นะครับ ก็เป็นการนำในส่วนต่างๆของ map Olympus นะครับ มายำให้เกิดด่าน Arena ด่านใหม่ขึ้นมานั่นเองฮะ ซึ่งความน่าสนใจของด่าน Arena ด่านนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นด่าน Arena ในตอนกลางคืนครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยก็อาจจะดูแย่กว่าด่านที่มันเป็นตอนเช้านั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ 2 ของด่านนี้นะครับ นั่นก็คือในด่านนี้นะฮะมันมียานของ Mirage อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ยานของ Mirage เนี่ยหายไปจาก map Kings Canyon ในตอนซีซั่น8นะครับ ก็ในซีซั่น Legacy อันนี้นะครับ มันก็มาโผล่อีกทีมาอยู่ในด่านของโหมด Arena อันนี้เลยฮะ แล้วก็สิ่งน่าสนใจอย่างที่ 3 ของด่านอันนี้นะครับ นั่นก็คือสภาพภูมิศาสตร์ของด่านนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีตึกอยู่เยอะมากๆนะครับ ซึ่งตึกนี้ก็น่าจะมาจาก map โอลิมปัสนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่เราบวกกันใน map นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสนุกแน่นอนนะครับ มันมีตึกเยอะนะครับผม ไอตัวที่มันมี skill ในการ boost ขึ้นที่สูงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะฮะ ก็จบกันไปสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับด่านต่างๆของโหมด Arena นะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะไม่พูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการเปิดเผยตัวตนของตัวละครที่มีชื่อว่า Ash นะฮะ ซึ่งในปัจจุบันนะฮะ Ash เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับเกม Apex Legends มากเท่าไหร่นะครับ แต่ในซีซั่น Legacy นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยมีบทบาทในเกม Apex Legends อย่างแน่นอนครับ ซึ่งเราเนี่ยก็รู้ได้จาก teaser ที่เขาได้ปล่อยมาในซีซั่น8 ซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูคลิปของผมนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม Ash ถึงจะมีบทบาทสำคัญในซีซั่น Legacy ซึ่งบทบาทสำคัญของ Ash ในซีซั่น Legacy อันนี้นะครับ นั่นก็คือเธอเนี่ยจะเป็นคนที่คอย control หรือว่าควบคุมเกมโหมด Arena นั่นเองฮะ ถ้าคุณสังเกตจากคลิปวิดีโอ Launch Trailer นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เธอเนี่ยสามารถ control map Arena ได้นะครับผมสามารถรู้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน Arena นะครับ รวมถึงรู้โปรไฟล์ต่างๆของ Legend แต่ละตัวแบบละเอียดอีกด้วยฮะ และนอกจากนั้นนะครับ ในคลิปเนี่ยเรายังได้เห็นหน้าของ Ash รวมถึงภาพลักษณ์ของเธอในแบบ Ultra Full HD 2K 4K อะไรก็ว่าไป คือต้องบอกว่าหน้าตาและภาพลักษณ์ของเธอเนี่ย มันคือตัวร้ายที่ต้องบอกว่าร้ายแบบสุดๆไปเลยอะฮะ อันนี้เป็นความรู้สึกผมที่ได้เห็นหน้าตาของ Ash ภายในคลิปนี้นะครับ และแถมยังมีความน่ากลัวแบบ คือมันมีความน่ากลัวอย่างหนึ่งที่ผมไม่สามารถอธิบายได้อะฮะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบความน่ากลัวระหว่าง Ash ในคลิปนี้กับ Revenant นะครับ ผมบอกได้เลยว่า Revenant เนี่ยความน่ากลัวของเขาเนี่ยมันดูเหมือนเด็กน้อยไปเลยอะครับ ซึ่งผมนะฮะก็วิเคราะห์ไว้อย่างนี้ครับ การที่เขาเนี่ยโชว์หน้าตาหรือว่าภาพลักษณ์ของ Ash ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะเป็นการปูทางไปสู่ซีซั่นหน้าถัดจากซีซั่น Legacy อันนี้นะครับ นั่นก็คือในซีซั่นหน้านะครับ Ash เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะกลายเป็น Legend คนต่อไปในซีซั่นหน้าก็เป็นได้ฮะ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับ นั่นก็คือในวันที่ 26 เดือนนี้นะครับ ทางเกม Apex Legends นะครับ ก็จะโชว์โหมด Arena ให้เราเห็นแบบจัดเต็มกันแล้วนะครับ และในส่วนของ Season Legacy นะครับ ก็จะมาในวันที่ 4 ของเดือนพฤษภา ถ้าตามเวลาไทยเนี่ย ก็น่าจะมาในวันที่ 5 เวลาประมาณตีหนึ่งนั่นเองครับ และนี่ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลจากตัวอย่าง Launch Trailer ของ Season Legacy โดย LCT ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น Launch Trailer ที่น่าสนใจมากเลยจริงๆนะครับ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราวิเคราะห์เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะยกจุดที่มันน่าสนใจจริงๆมาวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ในจุดไหนเนี่ยที่ผมอาจจะพลาดไปนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับที่เราได้ไลฟ์สดแล้วก็ดูคลิปไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันนะฮะ ซึ่งถ้าในอนาคตนะครับทาง Apex Legends เขาปล่อยคลิปแบบนี้ออกมาเนี่ยก็น่าจะได้ไลฟ์แล้วก็มาคุยกันอีกนะครับผมสนุกดีนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากติดตามไปดูไลฟ์สดด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์ที่เพจของ LCT ใน Facebook นะฮะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิป Launch Trailer ของ Season Legacy คลิปนี้กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเกม Apex Legends แบบนี้สำหรับวันนี้กระผมแลนเซลอตก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバ。